นะคะ ทุกคนจะมาปลูกนะคะ ก็ตามนี้ค่ะ อุปกรณ์ตามตามากมายนะคะ ถ่ายนกถ่ายแมวถ่ายหนูอะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะปังก็ได้นะคะ ทุกคนจะเองยังไงนะคะ ทุกคนก็สู้ๆกันนะคะเนาะค่ะเนาะ เป็นทุกคนค่ะ ก็ตัวเองที่ออกมาพูดก็ไม่ใช่ว่าเก่งอะไรนะคะ ไม่เก่งค่ะ ทุกคนจ๋าแต่แค่อาศัยว่าลงคลิปไปเรื่อยๆนะคะ ลงคลิปเราจะมีคลิป เก่าคลิปใหม่เราลงไปค่ะ ทุกคนนะคะเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราที่เรามีเนาะไม่ได้ไปซื้ออีกนะคะ ทุกคนซื้อมาจากตลาดเมื่อวานนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าจะทำยำเราไม่รู้ว่าวันนี้เราจะทำยำนะคะ เนาะค่ะตัวส้มเองนะคะ ก็จะลงคลิปยาวประมาณ 2-3 คลิปเนาะค่ะเนาะก็เพื่อแบบ การเข้าถึงนะคะ ทุกอย่างทำเพื่อการเข้าถึงของเรานะคะ ทุกคนก็จะมาบ่นทีหลังว่าเออทำทำไมไม่ได้นะคะ ทุกคนจ๋าเราต้องทำให้เต็มที่ก่อนนะคะ เราถึงค่อยมาบ่นค่ะ ทุกคนจ๋าอย่าบ่นนะคะ อย่าเหนื่อยเนาะลงไปเถอะค่ะ ลูกชิ้นค่ะ เป็นลูกชิ้นเนาะแล้วก็มีกุ้งนะคะ ทุกคน แล้วเราก็หั่นผักค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวรอโขลกพริกนะคะ มีเตรียมอุปกรณ์ค่ะ แล้วก็มีพริกต้องโขลกพริกค่ะ เพราะว่ามันหั่นมันไม่มีรสชาติเนาะแล้วก็หั่นหอมค่ะ หอมเดี๋ยวเราก็เตรียมเครื่องปรุงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาคลุกลูกชิ้นค่ะ เป็นลูกชิ้นเนาะแล้วก็มีกุ้งนะคะ ทุกคน แล้วเราก็หั่นผักค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวรอโขลกพริกนะคะ มีเตรียมอุปกรณ์ค่ะ จะปรุงแล้วก็ทำ กับข้าวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลงคลิปให้ดูอีกทีแล้วนะคะ แต่ใครที่ลงแล้วก็มีเหนื่อยค่ะ มันก็มีเหนื่อยทุกคนนะคะ มีเหนื่อยมีท้อทุกคน แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะปรับตัวยังไงค่ะ เราจะเปลี่ยนแปลงเราจะกินข้าวกินกาแฟทุกอย่างเป็นคอนเทนต์ค่ะ ทุกคนจะทำกับข้าวนะคะ เดินเล่นเดินเที่ยวอะไรอย่างนี้เป็นคอนเทนต์หมดเลยนะคะ ทุกคนจ้าเนาะค่ะเนาะเราสามผักตองโอโอ้ยแมนขึ้นช่ายค่ะผักตองโอบานเฮานะคะ จะเรียกว่าผักตองโอนะคะเนาะจะเป็นขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็มะเขือเทศเดี๋ยวจะหั่นมะเขือเทศอีกนิดนึงนะคะ เพิ่มนะคะมันน้อยไปแล้วก็มีพริกต้องโขลกพริกค่ะ เพราะว่ามันหั่นมันไม่มีรสชาติเนาะแล้วก็หั่นหอมค่ะ หอมเดี๋ยวเราก็เตรียมเครื่องปรุงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาคลุกก็จะกินข้าวกินกาแฟทุกอย่างเป็นคอนเทนต์ค่ะ ทุกคนจะทำกับข้าวนะคะ เดินเล่นเดินเที่ยวอะไรอย่างนี้เป็นคอนเทนต์หมดเลยนะคะ ทุกคนจ๋าเนาะค่ะเนาะเราสาวก็จะมาบ่นทีหลังว่าเออทำทำไมไม่ได้นะคะ ทุกคนจ๋าเราต้องทำให้เต็มที่ก่อนนะคะ เราถึงค่อยมาบ่นค่ะ ทุกคนจ๋าอย่าบ่นนะคะ อย่าเหนื่อยเนาะลงไปเถอะค่ะ ทุกคนจ๋าไม่ต้องไปคิดว่าคอนเทนต์มันหายากมากมายนะคะ ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาค่ะ รอบตัวเราเลยนะคะ เก็บที่นอนเสร็จสรรพนะคะล้างหน้าแปรงฟันนะคะ ทุกคนจ๋าไม่ว่า ใครที่ว่างมาทานด้วยกันนะคะ ทุกคนจ๋า อันนี้แบบ ยังไม่นั่นค่ะมะนาวคลิปสั้นคลิปยาวคลิป stream คลิป reel นะคะทุกคนเหมือนเดิมค่ะนะคะก็ลงไปเรื่อยๆนะคะมีคลิปเราก็ลงค่ะแต่เราก็จะพยายามจะปรุงแล้วก็ทำ กับข้าวนะคะเดี๋ยวเราก็จะลงคลิปให้ดูอีกทีก็จะมาบ่นทีหลังว่าทำไมไม่ได้นะคะทุกคนจ๋าเราต้องทำให้เต็มที่ก่อนนะคะเราถึงค่อยมาบ่นค่ะทุกคนจ๋าอย่าบ่นนะคะอย่าเหนื่อยเนาะลงไปเถอะค่ะ ใครที่ว่างมาทานด้วยกันนะคะทุกคนจ๋า อันนี้แบบ ยังไม่นั่นค่ะมะนาวก็จะมาบ่นทีหลังว่าทำไมไม่ได้นะคะทุกคนจ๋าเราต้องทำให้เต็มที่ก่อนนะคะเราถึงค่อยมาบ่นค่ะทุกคนจ๋าอย่าบ่นนะคะอย่าเหนื่อยเนาะลงไปเถอะค่ะทำให้เต็มที่นะคะวันไหนที่ทำเต็มที่แล้วค่อยแบบถ้ามันไม่โอเคจริงๆมะนาวเราไม่พอแน่นอนนะคะมะนาวซื้อมาเยอะค่ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวลูกชิ้นค่ะเป็นลูกชิ้นเนาะแล้วก็มีกุ้งนะคะทุกคน แล้วเราก็หั่นผักค่ะยังไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวรอโขลกพริกนะคะมีเตรียมอุปกรณ์ค่ะแต่วันนี้อยากกินยำค่ะทุกคนก็เลยแบบ ทำยำดีกว่านะคะใครที่ว่างๆก็มากินยำด้วยกันนะคะทุกคนนี่ค่ะเตรียมอุปกรณ์นะคะก็จะเป็นเนาะค่ะเนาะอย่าเหนื่อยค่ะทุกคนจ๋าอย่าเหนื่อยอย่าเมื่อยเนาะลงไปเถอะค่ะเนาะค่ะถ้าเราไม่ลงเมื่อไหร่นะคะคะแนนเราลดหรือว่าการเข้าถึงเราน้อยแล้วนะคะเราใครที่ว่างมาทานด้วยกันนะคะทุกคนจ๋า อันนี้แบบ ยังไม่นั่นค่ะมะนาวไลฟ์สดค่ะไม่ได้ไลฟ์แต่ว่าก็จะลงคลิปไปเรื่อยๆค่ะไม่ได้ท้อไม่ได้เหนื่อยอะไรนะคะทุกคนจ๋าเหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมนะคะเราก็ลงคลิปเหมือนเดิมค่ะก็ลงคลิปไปเรื่อยๆนะคะลงคลิปเราจะมีคลิป เก่าคลิปใหม่เราลงไปค่ะทุกคนนะคะเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวเราไปนะคะแล้วก็จะหั่น ยังก็ค่ะ <laughs> อยู่ดีๆก็เริ่มหัวหอมค่ะหอมหัวใหญ่เนาะค่ะจะหั่นอีกนิดนึงนะคะแต่ว่าลงไปเถอะค่ะเนาะค่ะเราไม่รู้ว่าคลิปไหนเราจะปังเราไม่สามารถบอกได้นะคะทุกคนจ๋าลงไปเถอะค่ะลงไปนะคะแล้วแต่ AI นะคะบางคลิปที่แบบธรรมดานะคะแล้วก็จะหั่น ยังก็ค่ะ <laughs> อยู่ดีๆก็เริ่มหัวหอมค่ะหอมหัวใหญ่เนาะค่ะจะหั่นอีกนิดนึงนะคะแต่ว่าแล้วนะคะแต่ใครที่ลงแล้วก็มีเหนื่อยค่ะมันก็มีเหนื่อยทุกคนนะคะมีเหนื่อยมีท้อทุกคนแต่มันอยู่ที่ว่าเราจะปรับตัวยังไงค่ะเราจะเปลี่ยนแปลงตัวคลุกนะคะทุกคนจะมาปลูกนะคะก็ตามนี้ค่ะอุปกรณ์ตามจ๋าเราไม่รู้นะคะเราไม่รู้เนาะว่าคลิปไหนจะปังนะคะทุกคนจ๋าก็เช่นทำกับข้าวค่ะก็ทำไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็หาคลิปยาวลงด้วยเนาะค่ะเนาะถ้าไม่ได้ไลฟ์สดตัวส้มเองนะคะก็จะลงคลิปยาวประมาณ 2-3 คลิปเนาะค่ะเนาะก็เพื่อแบบ การเข้าถึงนะคะ ทุกอย่างทำเพื่อการเข้าถึงของเรานะคะ ทุกคนลูกชิ้นค่ะ เป็นลูกชิ้นเนาะแล้วก็มีกุ้งนะคะ ทุกคน แล้วเราก็หั่นผักค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวรอโขลกพริกนะคะ มีเตรียมอุปกรณ์ค่ะ ก็ลงคลิปไปเรื่อยๆนะคะ ลงคลิปเราจะมีคลิป เก่าคลิปใหม่เราลงไปค่ะ ทุกคนนะคะเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ทุกคนจะขอบคุณมากมายนะคะสำหรับผู้ติดตามนะคะ ผู้คอมเมนต์คน กดไลค์กดคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายตัวเองยังไงนะคะ ทุกคนก็สู้ๆกันนะคะเนาะค่ะเนาะ เป็นทุกคนค่ะ ก็ตัวเองที่ออกมาพูดก็ไม่ใช่ว่าเก่งอะไรนะคะ ไม่เก่งค่ะ ทุกคนจ๋าแต่แค่อาศัยลูกชิ้นค่ะ เป็นลูกชิ้นเนาะแล้วก็มีกุ้งนะคะ ทุกคน แล้วเราก็หั่นผักค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวรอโขลกพริกนะคะ มีเตรียมอุปกรณ์ค่ะ ก็จะมาบ่นทีหลังว่าเออทำทำไมไม่ได้นะคะ ทุกคนจ๋าเราต้องทำให้เต็มที่ก่อนนะคะ เราถึงค่อยมาบ่นค่ะ ทุกคนจ๋าอย่าบ่นนะคะ อย่าเหนื่อยเนาะลงไปเถอะค่ะทำให้เต็มที่นะคะ วันไหนที่ทำเต็มที่แล้วค่อยแบบถ้ามันไม่โอเคจริงๆมากมายนะคะ ถ่ายนกถ่ายแมวถ่ายหนูอะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะปังก็ได้นะคะ ทุกคนทำให้เต็มที่นะคะ วันไหนที่ทำเต็มที่แล้วค่อยแบบถ้ามันไม่โอเคจริงๆคลิปสั้นคลิปยาวคลิป stream คลิป reel นะคะ ทุกคนเหมือนเดิมค่ะนะคะก็ลงไปเรื่อยๆนะคะ มีคลิปเราก็ลงค่ะ แต่เราก็จะพยายาม ผักตองโอโอ้ยแมนขึ้นช่ายค่ะผักตองโอบ้านเฮานะคะ จะเรียกว่าผักตองโอนะคะเนาะจะเป็นขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็มะเขือเทศเดี๋ยวจะหั่นมะเขือเทศอีกนิดนึงนะคะ เพิ่มนะคะมันน้อยไปจะกินข้าวกินกาแฟทุกอย่างเป็นคอนเทนต์ค่ะ ทุกคนจะทำกับข้าวนะคะ เดินเล่นเดินเที่ยวอะไรอย่างนี้เป็นคอนเทนต์หมดเลยนะคะ ทุกคนจ๋าเนาะค่ะเนาะเราสาม มีเมนูรสชาตินะคะ วันนี้มาทำคลิปยาวค่ะ ไม่มีคลิปยาวนะคะ ทุกคนจ๋าก็ลงไปตามค่ะ ก็ลงเรื่อยๆนะคะ ทุกคนไม่ได้ก็จะมาบ่นทีหลังว่าเออทำทำไมไม่ได้นะคะ ทุกคนจ๋าเราต้องทำให้เต็มที่ก่อนนะคะ เราถึงค่อยมาบ่นค่ะ ทุกคนจ๋าอย่าบ่นนะคะ อย่าเหนื่อยเนาะลงไปเถอะค่ะก็จะกินข้าวกินกาแฟทุกอย่างเป็นคอนเทนต์ค่ะ ทุกคนจ๋าทำกับข้าวนะคะ เดินเล่นเดินเที่ยวอะไรอย่างนี้เป็นคอนเทนต์หมดเลยนะคะ ทุกคนจ๋าเนาะค่ะเนาะเราสาม ใครที่ว่างมาทานด้วยกันนะคะ ทุกคนจ๋า อันนี้แบบ ยังไม่นั่นค่ะ มะนาวทำให้เต็มที่นะคะ วันไหนที่ทำเต็มที่แล้วค่อยแบบถ้ามันไม่โอเคจริงๆเราไม่รู้นะคะ เราไม่รู้เนาะว่าคลิปไหนจะปังนะคะ ทุกคนจ๋าก็เช่นทำกับข้าวค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็หาคลิปยาวลงด้วยเนาะค่ะเนาะถ้าไม่ได้ไลฟ์สดตัวเองยังไงเนาะค่ะ ทุกคนก็สู้ๆกันนะคะเนาะค่ะเนาะ เป็นทุกคนค่ะ ก็ตัวเองที่ออกมาพูดก็ไม่ใช่ว่าเก่งอะไรนะคะ ไม่เก่งค่ะ ทุกคนจ๋าแต่แค่อาศัยแล้วก็มีพริกต้องโขลกพริกค่ะ เพราะว่ามันหั่นมันไม่มีรสชาติเนาะแล้วก็หั่นหอมค่ะ หอมเดี๋ยวเราก็เตรียมเครื่องปรุงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาคลุก มะนาวเราไม่พอแน่นอนนะคะมะนาวซื้อมาเยอะค่ะทุกคนจ๋าเดี๋ยว มีเมนูรสชาตินะคะ วันนี้มาทำคลิปยาวค่ะ ไม่มีคลิปยาวนะคะ ทุกคนจะก็ลงไปตามค่ะ ก็ลงเรื่อยๆนะคะ ทุกคนไม่ได้ไลฟ์ตัวส้มเองนะคะ ก็จะลงคลิปยาวประมาณ 2-3 คลิปนะคะเนาะก็เพื่อแบบ การเข้าถึงนะคะ ทุกอย่างทำเพื่อการเข้าถึงของเรานะคะ ทุกคนคลิปสั้นคลิปยาวคลิป stream คลิป reel นะคะ ทุกคนเหมือนเดิมค่ะนะคะก็ลงไปเรื่อยๆนะคะ มีคลิปเราก็ลงค่ะ แต่เราก็จะพยายามให้สดค่ะ ไม่ได้ไลฟ์แต่ว่าก็จะลงคลิปไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ได้ท้อไม่ได้เหนื่อยอะไรนะคะ ทุกคนจะเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เราก็ลงคลิปเหมือนเดิมค่ะ ลูกชิ้นค่ะ เป็นลูกชิ้นเนาะแล้วก็มีกุ้งนะคะ ทุกคน แล้วเราก็หั่นผักค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวรอโขลกพริกนะคะ มีเตรียมอุปกรณ์ค่ะนะคะ ทุกคนจะขอบคุณมากมายนะคะสำหรับผู้ติดตามนะคะ ผู้คอมเมนต์คน กดไลค์กดคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย คลิปสั้น คลิปยาว คลิป stream คลิป reel นะคะ ทุกคนเหมือนเดิมค่ะนะคะ ก็ลงไปเรื่อยๆนะคะ มีคลิปเราก็ลงค่ะ แต่เราก็จะพยายาม แล้วก็มีพริก ต้องโขลกพริกค่ะ เพราะว่ามันหั่นมันไม่มีรสชาติเนาะ แล้วก็หั่นหอมค่ะ หอมเดี๋ยวเราก็เตรียม